วีจิคะ
นะ
จีจะไปไหนคะ
โอ๊ย
จีจะไปหาหมอแล้วเปล่าคะ
ไม่เอา
ทำไมอะคะ
โจ หิวหิวหิว
หนูหิวอะไรคะ
หิว
หิวขนมปังเหรอคะ หนูจะกินอะไรคะ
หิวหิวหิว
จีหิวอะไรจียิ้มหวานหน่อยสิ นี่ จียิ้มหวานให้อ้อยดูก่อน
ตาจีไก่จีไฟ
เป็นไฟ เป็นไฟเพิ่งกินค่ะ
หิวหิวหิว
วี หาย